โรงเรียนบ้านเนินสะอาด เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ได้รับการยกย่องให้เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ตำบลยางสาว อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต สาม เปิดทำการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น สิบห้า คน และมีนักเรียน หนึ่งร้อยแปดสิบแปด คน โรงเรียนบ้านเนินสะอาด ดำเนินการพัฒนาผู้เรียนอย่างรอบด้าน โดยได้รับการสนับสนุนทรัพยากรจากหน่วยงานต้นสังกัด องค์การบริหารส่วนท้องถิ่น ตลอดจนเครือข่ายผู้ปกครองและศิษย์เก่า ซึ่งในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนบ้านเนินสะอาด ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ทั้งสิ้น สอง โครงการ ได้แก่ หนึ่ง โครงการห้องสมุดเพื่อสร้างนิสัยรักการอ่าน โดยห้องสมุดของโรงเรียนนั้น ถือเป็นแหล่งที่รวมองค์ความรู้ต่างๆไว้ภายในห้องเดียว เปิดโอกาสให้ทุกคนศึกษาค้นคว้าได้อย่างอิสระ ถือเป็นแหล่งข้อมูลสำหรับการอ่านที่ดีที่สุด ประหยัดค่าใช้จ่าย เป็นคลังแห่งการเรียนรู้ เพื่อนำมาเป็นแนวทางในการพัฒนาความรู้ การศึกษา เศรษฐกิจ อีกทั้งยังพัฒนาให้ผู้เรียนมีทักษะและก้าวหน้าในด้านต่างๆ ตลอดจนเป็นแหล่งความบันเทิง ส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีเป็นอย่างยิ่ง สอง โครงการพัฒนาทักษะการใช้เทคโนโลยีสู่กระบวนการคิดแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นักเรียนมีความจำเป็นต้องได้รับการพัฒนาศักยภาพอย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพ เนื่องด้วยสถานการณ์และทิศทางการเปลี่ยนแปลงของไทยและนานาประเทศนั้น ส่งผลกระทบต่อผู้เรียน ทั้งด้านบวกและด้านลบ ต่อรูปแบบ แนวคิด การดำรงชีวิตของผู้เรียนเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งองค์ประกอบสำคัญที่จะนำพาให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาความคิดและแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบได้นั้น คือครูผู้สอนที่ทำหน้าที่เป็นสตาฟโค้ชคอยผลักดัน ส่งเสริม จัดกิจกรรมและติดตามสนับสนุนนักเรียนอย่างต่อเนื่อง ตลอดจนสื่อการจัดการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ ตอบโจทย์กับเทคนิคและวิธีการจัดกิจกรรมของผู้สอน ที่จะช่วยกระตุ้น ส่งเสริม และพัฒนาความคิดของผู้เรียนให้งอกงามขึ้น เพื่อให้ผู้เรียนได้มีอิสระในการแสดงออก หรือลงมือปฏิบัติตามจินตนาการและความพึงพอใจของผู้เรียน อันจะช่วยพัฒนาความคิดของผู้เรียนได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านเนินสะอาด ยังได้รับการส่งเสริมด้านทรัพยากรจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์อย่างต่อเนื่อง โรงเรียนบ้านเนินสะอาด ได้รับการสนับสนุนห้องปฏิบัติการสื่อต้นแบบสิ่งประดิษฐ์จากพลังงานสะอาด ซึ่งส่งเสริมให้ผู้เรียนทุกระดับชั้น ได้เข้าถึงและพัฒนาทักษะการสร้างนวัตกรรม อีกทั้งยังตระหนักถึงคุณค่าของพลังงานสะอาด โรงเรียนบ้านเนินสะอาด ได้รับการสนับสนุนงบประมาณเพื่อพัฒนาผู้เรียนในด้านภาษาต่างประเทศ ช่วยให้ผู้เรียนมีทักษะภาษาอังกฤษ ได้รับการฝึกให้ฟัง พูด อ่าน เขียน และส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความกล้าแสดงออก มีความเป็นผู้นำ และมีทักษะการทำงานเป็นทีมที่ดี เพื่อสร้างอนาคตที่ดีแก่สังคมและประเทศชาติ ส่งเสริมให้ผู้เรียนเป็นผู้มีความรู้และทักษะ สามารถพัฒนาตนเองเพื่อการศึกษาต่อและประกอบอาชีพได้อย่างมีคุณภาพ โรงเรียนบ้านเนินสะอาด พร้อมรับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ หน่วยงานต้นสังกัด ตลอดจนภาคส่วนต่างๆ เพื่อเป็นสถานศึกษาที่มีความพร้อมในทุกๆด้าน เป็นแหล่งเรียนรู้ของผู้เรียนในทุกระดับชั้น มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ เพื่อสร้างคุณประโยชน์ สร้างคุณค่า ทั้งต่อผู้เรียนและสังคมต่อไป
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my